หนึ่ง สงครามการค้าสหรัฐจีน เมื่อการกีดกันคือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรม บริบท สหรัฐใช้มาตรการกีดกันทางการค้าเช่นการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าการจำกัดการส่งออกชิปและเทคโนโลยีให้บริษัทจีน เช่น Huawei เพื่อลดอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีน ผลกระทบต่อจีน เร่งการพัฒนานวัตกรรมภายในประเทศ จีนทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อวิจัยและผลิต Semiconductor เองเช่นโครงการ China Chip และการพัฒนาระบบปฏิบัติการ HarmonyOS ของ Huawei แทน Android สร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ จีนลดการพึ่งพาต่างชาติด้วยการลงทุนในอุตสาหกรรมสำคัญเช่นแบตเตอรี่ อี วี ซี ที และพลังงานสะอาด ผลกระทบวงกว้าง สงครามการค้าทำให้บริษัททั่วโลกปรับกลยุทธ์หันมาผลิตในประเทศมากขึ้น localization และเกิดการแข่งขันด้านเทคโนโลยีสีเขียวระหว่างมหาอำนาจ บทเรียน การกดดันจากภายนอกอาจกลายเป็นแรงกระตุ้น ให้ประเทศหรือองค์กรพัฒนาศักยภาพจนก้าวข้ามข้อจำกัดเดิม สอง การแข่งขันระหว่าง DeepSeek จีน และ OpenAI สหรัฐเจ้าสงคราม AI ที่ขับเคลื่อนนวัตกรรม บริบท OpenAI เป็นผู้นำด้าน AI ระดับโลกด้วยโมเดลเช่น ChatGPT ขณะที่ DeepSeek บริษัท AI สัญชาติจีน พยายามพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่ Large Language Models เพื่อแข่งขัน แรงกดดันที่ผลักดันนวัตกรรม DeepSeek ต้องคิดค้นเทคนิคใหม่เพื่อลดช่องว่างด้านข้อมูล และการเข้าถึงฮาร์ดแวร์ เช่นการพัฒนาโมเดลประสิทธิภาพสูงด้วยทรัพยากรจำกัด เช่นใช้ข้อมูลภาษาจีนที่มีเอกลักษณ์ หรือการประยุกต์ AI ในภาคอุตสาหกรรมเฉพาะทาง OpenAI ถูกผลักดันให้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความได้เปรียบเช่นการเปิดตัว จี พี ที สี่ โอ ที่รวม Multimodal AI ข้อความเสียงภาพ ผลกระทบวงกว้าง การแข่งขันนี้เร่งการนำ AI ไปใช้จริงในหลากหลายภาคส่วนเช่นการแพทย์การศึกษาและโลจิสติกส์ขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้หลายประเทศออกกฎหมายกำกับดูแล AI อย่างจริงจัง บทเรียน การแข่งขันอาจไม่ใช่ เกมศูนย์รวม Zero Sum Game เสมอไปแต่เป็นปัจจัยเร่งให้เกิดการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ข้อคิดเชิงลึก การกีดกัน versus การแข่งขันอย่างสร้างสรรค์ การกีดกันอาจได้ผลระยะสั้นแต่ระยะยาวอาจสร้างคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น เช่นจีนจาก ผู้ตาม เป็น ผู้นำ ด้าน อี วี และ ห้าจี การแข่งขันที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายพัฒนาตัวเอง Competition มักสร้างนวัตกรรมได้ยั่งยืนกว่า นวัตกรรมเกิดจากความจำเป็น เมื่อถูกปิดกั้นทางเลือกเดิมองค์กรจะหันไปลงทุนกับสิ่งที่ไม่เคยคิดทำมาก่อนเช่น Huawei ลงทุนวิจัยชิป เจ็ด นาโนเมตรแม้สหรัฐจะห้าม ที เอส เอ็ม ซี ผลิตให้ ผลกระทบกว้าง การแข่งขันระหว่างสองขั้วอำนาจอาจทำให้เกิด เทคโนโลยีคู่ขนาน เช่นสหรัฐมี OpenAI จีนมี DeepSeek และยุโรปพยายามสร้างกาย AI ของตัวเอง ผู้ได้ประโยชน์สูงสุดอาจเป็นผู้บริโภคหรือภาคอุตสาหกรรมที่ได้ใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น สรุป การพยายามกีดกันคู่แข่งเปรียบเสมือนดาบสองคมที่อาจย้อนกลับมาทำให้คู่แข่งแข็งแกร่งขึ้นจนควบคุมไม่ได้ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ดีกว่าอาจเป็นการแข่งขันด้วยนวัตกรรม แทนการปิดกั้น เพราะสุดท้ายแล้วความก้าวหน้าของมนุษยชาติมักเกิดจากแรงผลักดันให้แต่ละฝ่ายต้องคิดนอกกรอบและกล้าทำสิ่งใหม่ๆ